นะ
ก็ป้าออกมาล้างชามไง
ครับ
ป้าเดินมาพอเปิดน้ำก๊อกปุ๊บมันก็ปีนมาต่อยเลย
อืม
ต่อยนี่ป้าก็ไม่รู้ว่ามันอยู่อีกพอออกมาอีกมันก็ต่อยอีกทีนี้มันต่อยอีกตั้งหลายที่นะ
อ๋อครับโดนทุกวันเลย
แล้ว วันเดียวโดน3 ครั้ง
อ๋อ
ต่อยหน้าต่อยแขนไม่สบายเนี่ย12 วันอีกครั้งแรกเดินตรงนี้ก่อน แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันจะอยู่อีกเราก็ไม่รู้ว่ามันรังมันอยู่บนหัวเราไม่เห็น พอเปิดประตูมาอีกทีนี้มันก็ต่อยนี่ต่อยนี่ ให้อีกพักหนึ่งพอเราออกมามันก็ต่อยนี่ต่อยนี่แตนค่ะ
อึ้งเหรอยาย อ๋อ
เนี่ย
กุ๊ก
ป้าก็ไม่5 ครั้งต่อยหน้าด้วย ปวดแต่หมอนอนไม่ได้เลยปวดร้าวไปหมด
เนี่ยครับ
เข้าไปเสร็จลูกมีเข้ามาเลย
แล้วแต่มันอยู่ตรงไหนครับ
ก็นี่ไงล่ะยายจะพามัน รังไม่ใหญ่หรอกลูกยายก็
ไม่ได้ครับอย่างนั้นได้
เดี๋ยวยายเปิดประตูก่อนลูก เดี๋ยวนะยายเปิดประตูก่อนยายกลัวเดี๋ยวหนูมาแล้วฉี่แล้วมันเข้าบ้านยาย
ครับ
ยังมีหลาย เยอะแยะ ยายกลัว นี่3 กระป๋องพอไหม
โอ้ยเหลือแหละยาย
พอยาย
ต้องเอากระป๋องเต็มเลย
เนี่ยเอาสิเอาวางทีแล้วยายหนียายปิดประตูเดี๋ยวมันบินเข้าบ้านยาย เนี่ยยายใส่น้ำแข็ง แหมป่วยเสร็จเนี่ยยายยังไม่หายเลย มันทนไม่ไหวบอกเขาสวดมนต์บ่อยก็ เดี๋ยวเสร็จแล้วเรียกยายนะ
อีกหายไหม ตัวอ่อนมันยังไม่ตาย
เรียบร้อย
ไปวันต่อยยายเนี่ยมัน มีไข้หรืออะไรไงไหม
คือมันต่อยยายวันแรกมันไม่เป็นไรแล้วพอวันที่สองมันไข้ แล้วยายก็กินยามันเนี่ย10 วันแล้วยังไม่หายเลย เป็นไข้อยู่เรื่อย
อ๋อ ก็เลยโทรแจ้งกู้ภัยมาช่วย
ก็เห็นยายก็สวดมนต์เนี่ยให้มันไปมันไม่ไปก็เลยต้องหมดปัญญาละ ก็เลยต้องขอความช่วยเหลือ
อ๋อครับครับ
ป้าหนูข้างล่างเลยเดี๋ยวมันจะกัดยายหนูเอาออกให้ยายหน่อย
ได้ครับได้ครับ
ยายกลัวบอกตรง
ยายมาเลยมันตายฮะตายหมดแล้วไหนผมว่า
ที่มันเพราะมันนั่นมันไปเกาะมุ้งลวดไงลูก
แต่กุ๊กมานี่
นี่
มันบินยายก็นึกถึงต้นฝรั่ง อ่ะหนูเอาค่าขนมไปลูกขอบใจทุกๆคนนะอ่ะไปห้า
ฆ่าหมดแล้ว
ยายกลัวพอมันหล่นข้างล่างแล้วมันไปชัยประตูไงลูกเลยยายเปิดมุ้งลวด
อ๋อไม่ใช่มันตายหมดแล้วยาย โดนเจอได้ตายหมดอ่ะ
เนี่ยก็ยายเอาเชนได้น่ะฉีดมันเนี่ยมันขับมันตามยายเข้าบ้านน่ะ
ก็ยายฉีดไม่ถึงตัวมันเลย
ยายไม่เห็น
มันต้องขึ้นฉีด
สม
ยายไม่รู้หรอกว่ามันอยู่บนหัวยาย
รัก เฮ้ยสมรัก